ร้านอาหารและห้องคาราโอเกะใน pattaya บอกเลยว่าที่นี่เขาเลิศมาก มาค่ะวันนี้จอยจะมาเปิดพิกัดร้านอาหารและร้านคาราโอเกะใน pattaya ใครที่ชอบร้องเพลงคาราโอเกะแบบห้องส่วนตัวนะคะ ต้องมาที่นี่เลยอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นบุฟเฟ่ต์แค่คนละสี่เก้าเก้าเองเติมดื่มได้แบบไม่อั้นแถมที่นี่นะคะ
มี
ยังเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเลยจ้าวันนี้เอ็มไปกับจอยจะพามาที่ร้าน
มา
First Entertainment pattaya บอกเลยว่าที่นี่นะคะ เครื่องเสียงเขาจัดเต็ม ส่วนใครที่ไม่อยากร้องเพลงนะคะ ด้านนอกมีโซนให้นั่งด้วย มาทานอาหารและจิบเครื่องดื่มชิลๆได้เลย ใครที่ชอบร้องเพลงคาราโอเกะนะคะ บอกเลยว่ามาร้านนี้จะติดใจแน่นอน มีเมนูอาหารเกาหลีหมูผัดโคชูจังด้วยเลิศเวอร์ ส่วนอาหารของที่นี่นะคะเขาจะมีขายแบบเป็นเซตเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท มีเมนูแซ่บๆอย่างเมนูยำและส้มตำปูปลาร้าเมนูข้าวผัดเฟรนช์ฟงเฟรนช์ฟรายอะไรพวกเนี้ยที่นี่เขามีหมด มาที่ร้าน First Entertainment นะคะไม่ต้องห่วงเรื่องกับแกล้มเลย เพราะมาที่ร้านนี้นะคะ ทั้งเครื่องดื่มอาหารและของหวาน มีครบจบในที่เดียวเลยจ้า ส่วนห้องคาราโอเกะนะคะจะมีให้เลือกถึง สาม แบบ แบบ deluxe room นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมง แบบ suite room นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อชั่วโมง หรือใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะอยากจะมาจัดงานปาร์ตี้วันเกิด จอยแนะนำเลยนะคะ ให้เลือกเป็นแบบห้อง วี ไอ พี room ไปเลย ห้องใหญ่กว้างขวางจุคนได้เยอะมาก แค่ สองพัน บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมง มาค่ะตามจอยมาได้เลยที่ร้าน First Entertainment pattaya พิกัดร้านนะคะจะอยู่ในซอยเพนียดช้างหรือซอยยูเมะนี่เอง มีที่จอดรถด้านหน้าร้าน ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน ตามจอยมากันได้เลยจ้า บ๊ายบาย